เอาอาหารมาให้ปลาจ้า ออกก็ออกไปเหลือก็อยู่ ต่อให้เฮาเฮ็ดไปอีก รอดูไปเรื่อยๆจ้าตอนนี้ยังไม่มีรายได้อะไร ดูอันสวยงามของป่าธรรมชาติของยายเลยพอเห็นบ่พี่น้อง ปลานิลปลานิลสิขึ้นกินหำ ปลาตะเพียนบ่กินปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนเขาไม่ เห็นบ่บวนอยู่บึ้งบังบึ้งบังว่า นี่คือรอบขอบบ่อ บ่อครบสะบ่อไกลเหียนไกลสาร ไม่อยู่ไกลหัวป่านะโอ้ยขึ้นสั่งลังสั่งลัง นี่พบกันเหมือนเดิม สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาเอาอาหารให้ปลา ขอบคุณอีกแล้วคนนี้จ้าสวัสดีค่ะ ดูอันสวยงามของป่าธรรมชาติของยาย อ๋อขี้ฟ้าไล่เขาลุยลุยเพื่อนน้องพี่น้อง สงสัยฝนจะตกหนัก เอาอาหารมาให้ปลาจ้า ยินดีเข้าสู่ช่องการโบนัสบสุหุสุขนละบ่ ขอบคุณ เอ ไอ เด้อที่ขับ สู่ระบบให้ยาย ยายนงขอขอบพระคุณจ้าทุกท่าน ทุกนาม เพื่อนเพื่อน ยินดีเข้าสู่ช่องเลยหรอกจ้า ดีแล้วล่ะเราได้ตั้งคาแล้ว ให้ดูย้อนหลังให้เด้อ เพี้ยนเพี้ยนทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอเหมือนเดิม น้ำขึ้นเต็มขอบบ่อพี่น้อง ดูปลาจ้า พอกัน ยินดีเข้าสู่ช่องที่เลยพอเห็นบ่พี่น้อง ปลานินปลานินสิขึ้นกินหำ ปลาตะเพียนบ่กินปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนเขาไม่ ที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนสูงสุด ผู้ติดตามทุกคนที่เลยพอเห็นบ่พี่น้อง ปลานินปลานินสิขึ้นกินหำ ปลาตะเพียนบ่กินปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนเขาไม่ ขอบคุณอีกแล้วคนนี้จ้าสวัสดีครับ นู่นสวนป่า สวนมะพร้าว นี่ก็ป่ากระเดิด บ่อนี้เป็นป่าจะเดิดจ้า ใครยายนงก็เจอไม่ได้หรอกจ้า ดอกไม้สวยๆกันทั้งนั้น นี่พบกันเหมือนเดิม สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาเอาอาหารให้ปลา ให้บอกนี้ก่อน เพราะว่าจูบ น้ำใส่อ้อยก็เลยบ่อแห้งช่องเหียซ้ำเหียป่าก็เลยแพ้ น้ำบ่มักจ้า บัดนี้ยายนงสำเร็จแล้ว เพิ่นต่อให้ระดับสามแล้วพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิมหนองขอบป่า ขอบ ให้ดูย้อนหลังให้ได้เด้อ ดูย้อนหลังให้ยายนวงด้วย เป็นจังได้พา ให้ดูย้อนหลังให้ได้เด้อ ดูย้อนหลังให้ยายนวงด้วย เป็นจังได้พาเห็นตัวปลาพุ่นแนวช่วงนี้ไม่เห็นหรอก ผู้ใดบอกเขามาช่วงนี้กะ ยายนงมาเกียปลาเด้อผู้ใดสิเขามาพูดคุยกันก็มาได้ สำไรพวกพี่น้อง กินอยู่ไกลๆนู่นนู่น ดูดูพี่น้องนั่นอะไรจ้า เป็นเงาคึกมึกอยู่นู่นนู่น ดูดูพี่น้องนั่นอะไรจ้า เป็นเงาคึกมึกอยู่นู่นนู่น ขอบคุณมากมาก ครับ ขอบคุณมากๆเด้อมาพบกันอีกแล้วในไลฟ์วันนี้จ้า ขอบคุณ สวัสดีจ้า เพี้ยนเพี้ยนทุกคน ยินดีต้อนรับจ้า บ่อครบสะบ่อไกลเหียนไกลสาร ไม่อยู่ไกลหัวป่านะโอ้ยขึ้นสั่งลังสั่งลัง ขอบคุณอีกแล้วคนนี้จ้าสวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านเด้อเข้ามา พูดคุยกันได้จ้า วันนี้กินรำจ้าเขากินหัวอาหาร ปลานิลปลากระเดิดจะกินรำ ไอ้นง บาครอบสะเด้อพี่น้องเพียงว่าสวัสดีจ้าเหมือนนึงจับโทรศัพท์เด้อขอโทษได้หลาย ผู้ใดบ่มาก็ให้ดูย้อนหลังให้ใหญ่นงเลย เพียงว่าสวัสดีจ้าเหมือนนึงจับโทรศัพท์เด้อขอโทษได้หลาย ผู้ใดบ่มาก็ให้ดูย้อนหลังให้ใหญ่นงเลย มื้อนี้สมปลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ชมปลาไปด้วยกันจ้า ไม่เป็นไรจ้าเพราะป่าเราปล่อยครั้งเดียว ไอ้นง บาครอบสะเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง สวนแม่นงนาถ พอโตบักย้ายปลานิลนะ ประมาณได้เป็นโลจ้า ว่ากินไปก้า ให้ดูย้อนหลังให้เด้อ เพี้ยนเพี้ยนถูกขน สำหรับมื้อนี้ขอไอ้น้องก็สิปลูกดอกไม้ต้นสน ต้นสนต้น ไม่รู้ชื่ออะสำหรับวันนี้ขอยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านทุกนาม มือใหม่มือเก่า นี่ก็ปลากระเดิด บ่อนี้เป็นปลาจะเดิดจ้า ให้ดูย้อนหลังให้เด้อ เพี้ยนเพี้ยนทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอ เพราะว่าจูบ น้ำใส่อ้อยกับ น้ำใส่อ้อยก็เลยบ่อแห้งช่องเหียซ้ำเหียป่าก็เลยแพ้